เรากลับมาที่ สนามของการแข่งขันของเราครับกับศูนย์ฝึกกีฬามอเตอร์สปอร์ตแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกชลบุรีนะครับตอนนี้ก็เป็นภาพบรรยากาศนะบน
โอ้
สกาย เดรกนะฮะสกายเดรก ก็นี่เป็นทีมฟิลิปปินส์นะกู๊ดบอย นะครับแล้วก็มีท่านผู้ชมนะฮะอยู่รายรอบสนามชมการแข่งขันในขณะที่ตอนนี้รถเริ่มทยอยเข้ามานะฮะ sighting lap เข้าสนามกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มใดก็จะเป็นในรุ่น
ก็
Pro
ครับในรุ่น Junior Pro นะฮะ
Junior Pro อ่าหมายเลขสามนี่เราก็เห็นนะว่าเป็นของ อนุกูลวิบูลย์สิริชัยสองสามเก้าชยางกูลโกสาจันทร์ของดีเมืองเลย เค พี Service ซินเวล็อกเลย ไอ อาร์ ซี ดี ดี สัญญาทีม
นี่กล้องไปจับบรรยากาศของท่านผู้ชมรอบๆสนาม
เนี่ย และหมายเลขสิบเก้าฮะสำหรับณัฐพลค้ำชู ที อาร์ ทีมบีเดมิสึ ในจุดนี้นะครับก็มีชื่อของเวฟนะฮะเป็นเวฟฮอนด้า นะฮะ มีชื่อในแต่ละสนามในแต่ละจุดนะฮะ มีบอกในแต่ละจุดนะฮะ หมายเลขสิบเจ็ดนี่ก็พันธการบุญชาลีครับ หมวกแดงชุดแดงรถแดงฮะ จากทีมฮอนด้าเอเชียบ่อวินนะ เก้าสิบแปดนี่ก็เป็นพลณัฐกรเฉลิมปิยชาติ ทีมเอ็กชัยภูมิพรหมพิมาย เอ็น ซี แท็กเตอร์ดวงชัยสองพันชัยภูมิครับ และนี่ก็เป็นบรรยากาศน่าเห็นนะฮะ ตรงบริเวณจุดนั้นก็จะเป็นเหมือนเนินเขาเล็กๆนะแล้วก็ตรงถ้าท่านผู้ชมมองตรงไปเนี่ยตรงนั้นจะเป็นคลองลึกลงไปนะเราใช้ทำการแข่งขันเอนดูโรกันอยู่
ครับ
นะฮะเราใช้แข่งขันเอนดูโรกันอยู่นี่คือท่านผู้ชมนะครับ อยู่บริเวณด้านของ pit แข่ง pit paddock ต่างๆนะครับ
โอ้โห
ก็เห็นรถ mobile ของทีมวรรณรักษ์มอเตอร์สปอร์ต
เอฟ ซี ของวรรณรักษ์มอเตอร์สปอร์ตนี่เยอะมาก
เยอะครับ
เยอะมากนะ
เยอะ หลายรอบสนามพรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งวันนะครับ
ก็ พรุ่งนี้มีอีกหนึ่งวัน
อ่าเป็นรอบตัดเชือกแล้ว
ครับเราจะได้รู้กันนะครับว่า
นะฮะ ใครจะได้แชมป์ประเทศไทย
ใครจะได้เป็นแชมป์ประเทศไทยก็เป็นความใฝ่ฝันของทีมแข่งแล้วก็นักแข่งนะครับว่าเป็นเกียรติกับ
ครับผม ครับ
การเป็นนักกีฬา นักแข่งของเรา
นะฮะในการแข่งขันครั้งนี้ต้องขอบคุณนะ เอส เอ ที การกีฬาประเทศไทยครับ เอ็น เอส ดี เอฟ กองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ FMSCT สมาพันธ์กีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย MSAT สมาคมกีฬาแข่งรถจักรยานยนต์แห่งประเทศไทย Honda ผู้นำด้านจักรยานยนต์รถจักรยานยนต์ Honda โดยบริษัทไทย Honda จำกัดครับอิเดมิสึ ผู้นำด้านน้ำมันเครื่องจากประเทศญี่ปุ่นน้ำมันเครื่องอิเดมิสึโดยบริษัทอิเดมิสึอพอลโลประเทศไทยจำกัด ผลิตภัณฑ์ยางพิลารี่นะฮะโดยบริษัทคอมโมโตจำกัดครับผลิตภัณฑ์ยางบริสโตนนะฮะบริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตจำกัด ผลิตภัณฑ์ยาง ไอ อาร์ ซี ฮะโดยบริษัทอีโนเวลับเบอร์ประเทศไทยจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์โซ่ ดี ไอ ดี โดยบริษัทไดโดสิทธิผลจำกัดครับผลิตภัณฑ์สิงห์นะฮะบริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด เบสซับลิเมชั่นนะผู้จำหน่ายกระดาษพิมพ์เสื้อผลิตภัณฑ์โช้คอัพแกสซี่บริษัทสยามซับเพชั่นอินโนเวชั่นจำกัดนะฮะและอาร์มพายสตาร์ผู้ผลิตชุดขับขี่มอเตอร์ไซค์จากอิตาลีโดยบริษัทเพชรแม็ก มอเตอร์สปอร์ตจำกัดนะฮะแล้วก็ยังมีในส่วนของตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda โดย Honda Asia นะครับก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้นะครับในการแข่งขันของเราทั้งฤดูกาลเลยนะฮะนอกเหนือจากนั้นแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณสถานที่นะฮะในการแข่งขันในครั้งนี้กับศูนย์ฝึกกีฬามอเตอร์สปอร์ตแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกชลบุรีนะฮะ แฟนเพจติดตามข่าวสารทางเพจ FMSCT Thailand Motocross and Road Racing Championship นะฮะก็กดไลค์กดแชร์กันต่อได้นะครับ เราไลฟ์เราสตรีมมิ่งกับ YouTube นะฮะแล้วก็กดไลค์กดแชร์จากหน้าเพจของ FMSCT Thailand Motocross and Road Racing Championship นะครับไม่ได้หนีไปไหนนะฮะ ไปกดไลค์กดแชร์นะฮะกดแชร์ในหน้าที่เรากำลังสตรีมมิ่ง ในการถ่ายทอดสดด้วยนี่คือน้องออร่าครับน้องออร่าโบกมือหน่อยกล้องอยู่ข้างหน้าหนูลูก
นั่นแหละน้องออร่า
ข้างหน้าหนูจ้านี่คือออร่าพัฒนันทองสวัสดิ์นะฮะ
ชื่ออะไรนะ
น้องออร่าพัฒนันทองสวัสดิ์
พัฒนันทองสวัสดิ์
อ่ะเรามาดูการแข่งขันนะฮะยี่สิบเจ็ด
หมายเลขเจ็ดครับ
เตชินฟุ้งกจรนะฮะ เอ เค รูปพัฒน์ ไอ อาร์ ซี ดี ดี พี ซี วาย สินผล ซี อาร์ ซี กรุ๊ปหมายเลขแปดรายูอูมายำอีปัง ทีมกู๊ดบอย เอ็ม เอ็กซ์ ฟิลิปปินส์นะ หมายเลขหนึ่งเจ็ดหกนะฮะจิ้งเหลนไฟสิทธิกรเชื้อทองคาวาสุพรรณบุรีครับ แล้วก็หมายเลขยี่สิบเก้านะครับณัฐวุฒิพุทธมาศ ดับเบิลยู อาร์ ซี วลิตคอนกีดนะฮะเสียนิโก้ เค เอส คอเสร็จเลยและหมายเลขสามอนุกูลวิบูลย์สิริใจ ดับเบิลยู อาร์ ซี วลิตคอนกีด เค เอส คอเสร็จอิเดมิสึของเสียนิโก้นะฮะ และนั่นคือรายชื่อในชุดแรกครับเรามาดูคันต่อไปครับหมายเลขสองสามเก้าชยางกูลโกษาจันทร์ครับ เค พี Service ซินล็อกเลย ไอ อาร์ ซี ดี ดี สัญญาทีม บางพุงบางพุง <laughs> หมายเลขหนึ่งเก้าครับณัฐพลค้ำชูจาก ที อาร์ ทีมอิเดมิสึนะ สำหรับหมายเลขสิบเก้า ศักดิ์สิทธิ์กาพิต้าดูแลอยู่ฮะกรรมการบอกนี่ตรงนี้ผิดหรือเปล่า <laughs> ผิดหรือเปล่าศักดิ์สิทธิ์
ศักดิ์สิทธิ์กำลังเม้มปากอยู่
อ่าแล้วก็หมายเลขหนึ่งสามเจ็ดนะครับ ชัยนันชัยรบฮะน้องท็อป เค สี่ห้า Maxima ทรอยรีดีไซน์สมุนไพรพรมรังสีราชบุรีนะฮะ แล้วก็หมายเลขเก้าหนึ่งสี่มัวหมัด อาเซนิโกนะฮะอาเซนิโอ อิกิฟารีนะฮะจากทีมกู๊ดบอย เอ็ม เอ็กซ์ อันนี้ผมต้องสะกดนิดนึงจากอินโดนีเซียเพิ่งมาสนามแรกหมายเลขสามสิบเก้าพรพลงามการนะฮะอู่กำพลมอเตอร์ภูเก็ตนะครับ
วันนี้ยังไม่เห็นหน้าพี่พลเลยนะ
อ่าแล้วก็หมายเลขสิบเจ็ดนะฮะสำหรับพนักงานบุญชาลี
หมายเลขหนึ่งเจ็ด
Honda Asia บ่อวิน พี ที ที ลูบิแคนสระแก้ว วันนี้ก็นำ
ครับ
ซี อาร์ เอฟ สามร้อย อันนั้นเป็นในกลุ่มในเครือนะฮะ Honda Asia นะฮะทั้ง Honda ซี อาร์ เอฟ สามร้อย ด้านหลังกองอำนวยการก็มีบูธ Honda Asia ตรงนี้ด้วย
ครับ
นะครับหมายเลขสิบเอ็ดนะครับเทียนทวินผัดเป้าพิลารี่อภิลาเชียงแสนทีมลำพูนครับ หมายเลขเก้าสิบแปดพรหมณัฐกรเฉลิมปิยชาติ ซี เอ็ม เอ็กซ์ ชัยภูมิโมพิมาย เอ็น ซี Tractor อุดมชัย สองพัน ชัยภูมิหมายเลขหนึ่งหกสามครับกิติพิษประวันรำฉลามอันดามันจัสวันดันหลอบ พี ที ที วูฟช็อปนายกเอภูเก็ตวันนี้ขี่ยามาฮ่าครับมาแล้ว
มาแล้ว
ปกติขี่ เค ที เอ็ม นะ
อ่า
อ่า
ก็
เอาละ
เป็นนักแข่งภูเก็ตรอนแรมมา
ปกติรุ่นนี้เนี่ยเขาเอาอะไรลงหรือเปล่า
รุ่นอะไรฮะ
จูเนียร์จูเนียร์เขาเอาร้อยยี่สิบห้าลง
ครับ ก็กิติพิษประวันลำนี่ก็ผู้หลักผู้ใหญ่คนไหนเห็นฝีไม้ฝีมือจะสนับสนุนก็ ยินดี
ได้นะยินดีสำหรับกิตติพิษประวันลำนะ
ดีฮะ เพราะว่าเขาเดินทางค่อนข้างจะไกล
อ่านะมามากับลุยอิดลุยอิดนะ ลุยอิดน้องอ่าวไทยอ่า ไฮ
ยักคิ้วด้วย
เอา
นี่ถ้าถ้าเจอแถวบ้านนั้นเหนียวเลยนะเนี่ย
<laughs>
ถือว่านาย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 แบบเท่มาก
คนไทยกับฝรั่งคนคนละแบบกันคุณเด็กเด็กฝรั่งเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงนะ
ครับ ครับ
อ่าเขามีความมั่นใจ
ล้อเล่นฮะล้อเล่นนะฮะ
อ่าหยอกเล่นหยอกเล่นลุงลุงบิ๊กบอสเป็นงั้นแหละลูกจริงๆไม่มีอะไรหรอกป๊อต
ครับ ลุงลุงก็ป๊อตครับป๊อตป๊อตป๊อต
ลุงก็ไม่มีอะไรลุงป๊อตไปขู่เด็กคุณนี่ครับ <laughs> เอาเอา เอาละครับสัญญาณการติดเครื่องยนต์มาแล้ว สิบสามนาทีสองรอบของการแข่งขันครับ เสียงดังสนั่นเลยนะครับ ว่ารู้สึกว่าจะเป็นหมายเลขสิบเก้านะครับล้ำหน้าขึ้นไปก่อนแล้วก็เป็นผู้นำขึ้นมาเลยนะ
ใช่ไหมตามความคาดหมายนะครับ
ผ่านมาที่เอส เอ ที โฮจอดครับ
ณัฐพลค้ำชูฮะ
อ่าแน่นอนสุดนะครับแล้วตามมาด้วยหมายเลขสิบเจ็ดพนักงานบุญชาลี
มาแวว
หนึ่งสามเจ็ดพวกไทยไทยลบหมายเลขสิบเก้าอันดับสามอันดับสี่นะณัฐวุฒิพุทธมาศ เอาละ ตอนนี้ไม่รู้แล้วครับตอนนี้
ไล่เลียงกันมาเลยทีเดียวนะครับนำไปแล้วนะครับหมายเลขสิบเก้านะครับณัฐพลค้ำชู
แล้วก็ตามมาด้วยพันธการบุญชาลีนะจาก Honda เอเชียบ่อวินครับ
มาแวว
โอ้โห
กิติพิษประวันลำหรือเปล่าเห็นแวบๆไม่ใช่นะ
ไม่ใช่หมายเลขสองเก้าหมายเลขสองเก้าณัฐวุฒิพุทธมาศของดีเมืองเลย
ครับ
อ่ามาเลยฮะ ดับเบิลยู อาร์ ซี วลิตคอนกรีต เสียนิโก้เคสคอเซ็ต
มารุ่นนี้ ณัฐพลค้ำชูนะครับน่าจะ ดูแล้วดีกว่าไหม
ไม่แน่
ไม่แน่เนาะ
ไม่แน่
เพราะว่าไล่ๆก็เท่าๆกันนะฮะ
เราดูไปหมายเลขสิบเจ็ดนี่เหมือนเลยนะ
เหมือนใครฮะ
เหมือนแซง
แสงกิตดา
อืมแต่ว่าไม่ใช่
ยังไม่เจอ
เพราะว่ารุ่นนี้คือ Junior Pro
ครับ Junior Pro
อ่านะฮะแต่ว่าดูลีลาแล้วเหมือนเลยนะ
การขับขี่
เบอร์ก็เบอร์เดียวกันด้วยนะ
การขับขี่ใช่ไหม
อ่า นะฮะณัฐวุฒิพุทธมาศครับเป็นรถยามาฮ่านะฮะฮอนด้าสองกันครับตอนนี้ กลับมาตรงนี้สำหรับเก้าหนึ่งสี่มูฮัมหมัด อาเซนิโอคิฟารีนะฮะ อากิฟารีมัวเดี๋ยวผมขออนุญาตอ่านสั้นๆนะฮะมูฮัมหมัดอากิฟารีแล้วกัน
เอาเอาอย่างนั้นแล้วกันนะ
นะฮะ อ่ามูฮัมหมัดอากิฟารีอากิฟารีนะฮะ
โอ้
มาสนามแรกก็แผงฤทธิ์ซะแล้วนะครับ
รุ่นนี้สิบสามนาทีกับอีกสองรอบสนามนะครับณัฐพลค้ำชูนำอยู่
แล้วก็ ขึ้นบรรณาการบุญชาลีมาแบบสบายเลยนะฮะ มูฮัมหมัดอากิฟารี เอานะครับมาเลยแล้วครับสำหรับหมายเลขเก้าหนึ่งสี่ครับจับตาดูให้ดีครับเราดูตั้งแต่ซ้อมเมื่อวานแล้วนะฮะลีลาการขับขี่เป็นน้องชายของอัฟาริซี่
อ๋อ
จากทีมกู๊ดบอยนะอ้าวเรียบร้อยท็อปชัยนันท์ชัยลบครับ เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะฮะ
รถไม่ดีครับเมื่อวานก็
โอ้เจ๊หนุ่ยบอกเซ็งเลยเจ๊หนุ่ยบอกเซ็ง จากสมุนไพรพรหมรังสีบอกเซ็งเลย
อ๋อนะยังไม่
นะแต่ว่าสนามที่แล้วเขาก็มาดีนะ อ่าหมายเลขแปดนะฮะรายูมายำ ออกจากการแข่งขันหรือเปล่านะ อ่า เดี๋ยวยังดูอยู่นะ จะไปต่อไหมฮะ รายูมายำจากกู๊ดบอยฟิลิปปินส์นะฮะเป็นนักแข่งฟิลิปปินส์ อยู่ด้านหน้านี่เองนะครับจะไปไม่ไปไม่รู้นะ
กล้องจับอยู่ที่หมายเลขสามแวบๆนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับอนุกูลวิบูลย์สิริชัย
อ่าเรามาดูกันต่อนะครับในขณะที่เกมการแข่งขันยังดำเนินอยู่นะครับ คะแนนสะสมในรุ่นนี้นะ Junior Pro MX ทู เป็นของพนักการบุญชาลีนะครับแต่ณขณะนี้เนี่ยตำแหน่งเสียให้กับ มูฮัมหมัดอากิฟเลสอากิฟ สะกดยากแล้ว อากิฟารีนะฮะ มูฮัมหมัดอากิฟารี เสียตำแหน่งไปให้เขาแล้วนะฮะ จากอินโดนีเซียนะคะแนนนำอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบหกแต้มนะครับน้องโน่อนุกูลวิบูลย์ศิริชัยหมายเลขสามนั้นมีเก้าสิบหกคะแนนหนึ่งร้อยยี่สิบหกกับเก้าสิบหกนะฮะ ค่อนข้างที่จะ ห่างพอสมควรแล้วนะฮะสามสิบแต้ม ค่อนข้างแบเบอร์นะ
หมายเลขแปดออกจากการแข่งขันไปแล้วครับ
ออกไปแล้วฮะรายูมายำฟิลิปปินส์กู๊ดบอยนะ เอาแล้วครับสองสามเก้าชยางกุลโกษาจันทร์นะ ก็ยังอยู่ในกลุ่มครับยังอยู่ในกลุ่ม หมายเลขสองเก้า ณัฐวุฒิพุทธมาศล้มลงไปครับเก้าหนึ่งสี่ครับเอาละสิครับมูฮัมหมัดอากิฟาลี่ครับตำแหน่งเสียเป็นสองตำแหน่งครับ ณัฐวุฒิพุทธมาศรีบตามหลังเลยนะเออหมายเลขยี่สิบเก้าณัฐวุฒิพุทธมาศตามหลังเลยนะ อ่าอากิฟาลี่นะอากิฟาลี่พลาดล้มลงไปครับ มูฮัมหมัดอากิฟาลี่ เอาละครับตำแหน่งเปลี่ยนแล้วครับตอนนี้ต้องมาดูนะว่าพนักงานบุญชาลีจะหนีเล็ดลอดไปได้ไกลไหมนะ โอ้โหโดนหลุดอ๋อคนละลายตกใจ
คุณทำอย่างนี้ทำให้ผมว้าวุ่นนะคุณพรเทพ
<laughs> เขาเขาเขามีสองลาย
ผมก็ตื่นเต้นไปด้วย ครับที่นำอยู่ตอนนี้เป็นของหมายเลขสิบเก้าหรือเปล่าณัฐพลคำชู
อ่าแน่นอนครับสำหรับ ที อาร์ ทีม ที อาร์ Insulation
อ่า
ยาวมาเลยทีเดียวฮะ เอาไล่ล่าแทนนะตอนนี้พนักงานบุญชาลีต้องมาโดนไล่ล่าอีกครั้งหนึ่งครับ
โดนไหมล่ะ
แม่ก็น่ากลัวนะนักแข่งคนนี้มาวันแรกเป็นน้องน้องชายของอาฟาริซี่
โอ้ขี่ดีมากเลยนะนักแข่งต่างชาตินะครับ
ขี่ดีครับขี่ดีขี่ดี
เอาละครับพนักงานบุญชาลีจะหนีได้หรือเปล่านะครับกล้องไปจับอยู่ตรงนี้ด้วย
นี่แหละครับดูลีลาของเขา
ไหนก็ก็มาดูลีลา
ดูลีลาเขาครับดีครับมีคนเก่งๆเข้ามาเราก็ได้ฝึกฝนขึ้นมาเรื่อยๆครับ
เราจะได้เรียนรู้ประสบการณ์ของเขาด้วยนะครับ
อ่าเป็นน้องชายของอาฟาริซี่นะฮะจากทีมกู๊ดบอย ยาวมาอยู่นะสำหรับพนักงานบุญชาลีในขณะนี้เขาขี่มาตั้งแต่รุ่นหอยเชลล์นะ
จริงเนี่ย
เออขี่รุ่นเดียวกัน อ่า เป็นรถฮอนด้าทั้งคู่นะครับ ในขณะที่โอ้โหที่หนึ่งนี่ยาวเลยนะ
ยาวเลยนะ
ทิ้งห่างมากเลยนะฮะหมายเลขสิบเก้านะครับหลายโค้งเลยนะสำหรับณัฐพลคำชูเข้าไปสวีเดนกลับมา เก่งขึ้นเยอะเลยนะไปฝึกกับเดนมิสเตอร์แจนพจเดมา
ครับเขาก็มีแววตั้งแต่เด็กๆแล้วนะ
ครับผม
ตั้งแต่สมัยเด็กๆที่เราบรรยายมาเราก็เห็นแววของณัฐพลคำชูว่าอนาคตของเขาเนี่ยต้องเป็นนักแข่งข้างหน้า
ครับ
แล้วก็สนามนี้เขาก็ทำได้ดีฮะนำยาวๆเลยครับ
เอาละครับมาแล้วครับอากิฟลี่ครับอากิฟลี่ออกวงนอกครับตีวงขึ้นไปครับ ไปอีกลายครับแล้วก็โดดยาวเลยนะโอ้โหแล้วก็ล้ำหน้าขึ้นไปครับ ขึ้นแบบง่ายเลย
ขึ้นเลย
โอ้โห
เอาละครับตอนนี้พนักงานคุณชาลีนั้นตำแหน่งเสียไปหนึ่งตำแหน่งด้วยนะฮะ
เหมือนเดิมฮะเป็นตำแหน่งที่สาม
ที่สาม
ที่สองเป็นอากิฟลี่ฮะ ที่หนึ่งเนี่ยเป็นณัฐพลคำชูนะฮะ
ครับ
แล้วก็ที่สองนั้นเป็นอากิฟลี่ อ่ะแล้วดูไปเรื่อยๆก่อนนะ สำหรับณขณะนี้ของเกมการแข่งขัน มูฮัมหมัดอัฟกิฟลี่ยังอยู่ในอันดับที่สองแล้วนะครับตอนนี้เปลี่ยนตำแหน่งไปแล้วณัฐพลคำชูยังทิ้งห่างครับ ทิ้งค่อนข้างห่างเลยทีเดียวนะ เวลาต่อรอบดี
แต่พันธการบุญชาลีจะโดนหมายเลขสามอีกหรือเปล่าหมายเลขสามขึ้นไปแล้ว
อ้าวอนุกูลวิบูลย์ศิริชัยมีคะแนน
อนุกูลวิบูลย์สิริชัยขึ้น
มีคะแนนเป็นอันดับที่สองด้วยนะ
อ่าขึ้นพันธการบุญชาลีขึ้นไปง่ายๆเลย
อ่า น้องโน่นะน้องโน่จากสกลนครนะครับหมายเลขสาม ดับเบิลยูอาร์ซี
พันธการ
วลิตคอนกีดเสียนิโก้เคสคอเซตอิเดมิสึ
ครับพันธการบุญชาลีนั้นจะเหี่ยวหรือเปล่าครับ
ครับผม
ตอนนี้อนุกูลวิบูลย์สิริชัยขึ้นไปนะ
น้อยน้อยอำนาจเจริญเขาบอกว่า ดับเบิลยู อาร์ ซี วลิตคอนกรีตเนี่ย ของเสียนะเสียนิโก้ อ้าว ยาวมาหมายเลขสิบเอ็ดก็มานะครับเดียนวินปัดเป้าครับ มาในกลุ่มหลังนะครับตอนนี้ โอ้โห มาเร็วจริงๆกับกิฟฟลี่นะฮะ ออกิฟฟลี่นี่ขี่เร็วมากเปลี่ยนอีกลายนี่กดกันเร่งยาวเลย
สามนาที สิบสาม สิบสามนาทีกับสองรอบสนามนะ
ครับผม และนี่คือ Junior Pro MX ทู นะครับอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปีนะฮะของการแข่งขัน FMSCT Thailand Motocross สองพันยี่สิบห้า เก็บคะแนนชิงแชมป์ประเทศไทยสนามที่ เก้า นะวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ วันพรุ่งนี้เป็นเวลาเดิม เกียรติวินผัดเป้าครับหมายเลขสิบเอ็ดฮะพิลารี่อภิลาเชียงแสนทีมลำพูนครับ
ไล่เข้ามานะฮะ
อ่าเรามาดูนะสำหรับหมายเลขสิบเอ็ดนะฮะ
เมื่อกี้
ถ้าในอ่าในส่วนของ การจับเวลาตรงนี้นะฮะ Speed High นะก็เรียกว่าอยู่ในอันดับที่แปด นะครับอ่าอันดับที่แปดนะสำหรับเทียนวินผัดเป้า
ที่แปด
อันนี้คือกลุ่มอันดับที่หก เจ็ด แปดนะฮะ
อันดับที่ห้าเป็นของชยางกูลโกษาจันทร์นะครับ
ครับผมแล้วก็ณัฐวุฒิพุ่มนมาศหล่นมาเป็นที่หกพรพลงามการที่เจ็ดเทียนวินผัดเป้าที่แปดนะสิทธิกรเชื้อทองที่เก้ากิติพิษประวัติลำที่สิบเตชินฟุ้งกระจรนี่เวลาอ่านเตชินคุณต้องระวังนะ
ครับ
มันจะเป็นเตชินอินทภัยอยู่เรื่อย
ใช่เพราะเราจะไปติดทางเวียด ทางเวียดและเตชินอินาภัย
อ่าแล้วก็ผมณัฐกรเฉลิมปิยชาตินะอันดับสิบสองอันดับที่สาม สิบสามไทยนันไทยลบนะครับ สายยูกูบุญยำก็ดีเอ็นเอฟไปนะครับ
ก็
ยังมาดีครับ
ก็ ก็มาจับที่หมายเลขสิบเอ็ด
เทียนวินผัดเป้าครับ นี่แหละเทียนวินผัดเป้าหมายเลขสิบเอ็ด ในอันดับที่แปดนะครับอ้าวออกซะแล้ว สำหรับท็อปใจนันใจลบครับรถไม่พร้อมนะ รถไม่พร้อม เอาละครับเทียนวินผัดเป้าครับไล่แซงหมายเลข โอ้โหหนึ่งศูนย์หกนะ
เวลาการแข่งขันผ่านไปแล้วสิบนาทีนะครับผู้นำยังเป็นของ ณัฐพลค้ำชูนะครับ
มาดีเหลือเกินนะสำหรับณัฐพลคำชูเอาละครับตอนนี้ กลายเป็นในส่วนของหมายเลขสิบเจ็ดนะฮะ พนักการบุญชาลีที่มีคะแนนสะสมนำอยู่ณขณะนี้ ประคับประคองนะ
ประคับประคอง
เพราะว่าเพราะคะแนนที่นำห่างนี่ห่างสามสิบแต้มเลยนะ
ไม่ไม่ไม่บวกไม่บวก โห
จริง
ถ้าสนามนี้เขา
ร้อยร้อยยี่สิบหกแต้มกับเก้าสิบหกน้องโน่ไปเจ็บมั่งไปล้มมั่งก็เลยทำให้มีเพียงเก้าสิบหกแต้ม
โอ้ โหอย่างนี้ว่าที่แชมป์แล้วล่ะ
อ่าถึงแม้น้องโน่สนามที่แล้วจังหวัดน่านนี่เข้าอันดับที่สองนะแต่ว่าพนักการบุญชาลีนี่เข้าที่ห้า
ครับ โอ้
อ่ามันก็อะไรก็เกิดขึ้นได้ถึงบอกอะจังหวะที่น้องโน่ไปเจ็บอยู่ที่ซินวล็อก
ครับ
อ่าทำให้ตำแหน่งนั้นเสียไปนะฮะ
แต่เรามาดูฮะว่า ต้องต้องบอกนะครับว่าหมายเลขสิบเก้าณัฐพล คำชูเนี่ยหลังจากที่ไป เรียนรู้จากต่างประเทศมากลับมาสนามนี้ดีมากๆ
คือ คือต้องบอกว่าพอดีเขาไปต่างบ้านต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ได้แข่งหลายสนาม
ครับ
เขา เขาเอาเวลาไปเรียนรู้
เรียนรู้
กับมิสเตอร์แจนพจน์เนมา นะแล้วก็ไม่ได้สนใจทั้งทั้งที่ตอนแรกเนี่ยเขาก็ ในมีในเรื่องของคะแนนนะฮะ มีคะแนนมาค่อนข้างดี
ครับ
นะฮะ รู้สึกคะแนนจะมาที่หนึ่งด้วยนะ
แต่แต่ว่าปีนี้เขาอาจจะไม่เอาแชมป์
อ่าไม่เอาแชมป์อะ
ครับเดี๋ยวเราไป
ไปไปเอาไปเอาความรู้ไปเพิ่มเติมความรู้ที่เนเธอร์แลนด์
ได้ ครับได้ประสบการณ์มาจากประเทศเนเธอร์แลนด์
แล้วก็ไปแข่งต่างประเทศด้วย
อ่านะฮะนี่แหละครับ
ไปกับน้องต้นกล้าชนกร
เก้า
ครับผม ไปทีในนามของ จี จี อาร์ ที จี อาร์ ที Insulation Idemitsu นี่แหละ
นี่แหละฮะ
นะฮะ
ก็น้ำมันเครื่องอีเดเมสนั้นก็ให้การสนับสนุนเด็ก
ครับผม
ที่มีฝีไม้ฝีมือนะฮะเป็นน้ำ
ครับผมนี่แหละครับ
เป็นน้ำมันเครื่องที่ได้มาตรฐานจริงๆนะฮะ
อ่าเป็นน้ำมันชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
ญี่ปุ่นเลยนะครับ
เป็นอันดับหนึ่งเลย
อันดับหนึ่งนะฮะ
ผมใช้อยู่ฮะ
ผมก็ใช้อยู่ครับ
ครับผม
เออผมก็ไม่ยอมแพ้คุณหรอกคุณใช้อะไรผมก็ใช้นั่นนะฮะ
<laughs> เอาตามนั้น
เอาตามนั้นนะครับ
อ่า
ก็ต้องดูกันนะครับว่าตอนนี้นะฮะยาวๆเลยนะครับสำหรับ
อ่ะ
หมายเลขสิบเก้านะครับณัฐพลคำชู
น้องกันนะฮะ
เนี่ยนะฮะกล้องจับอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่าขึ้นมานะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว
แล้วดูนะว่าเขาไปมาเนี่ยเขากลับมาขี่เนี่ยจังหวะท่วงท่าอะไรต่างๆเนี่ยจัดระเบียบได้ดีมากๆเลยนะครับ
ครับผม เอาละครับ ลงไปที่ jungle ลงไปที่ jungle jungle เอาพายสตาร์แล้วขึ้นเบสบังคับบีเมชันขึ้นมาแล้วก็ FMSCT Finish นะครับ ผ่านมานะฮะ
ก็เหลืออีกสองรอบสนามแล้วนะครับ
ผ่านมาตรงนี้ ครับผม
หมายเลขสิบเก้าผ่านไปแล้วก็เหลืออีกสองรอบสนามณัฐพลคำชูนะครับ
เนินต่างๆในผู้สนับสนุนนี่สนับสนุนนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Pirelli Alpinestars นะฮะ Best Sublimation Honda ไอ อาร์ ซี Pirelli ดี ไอ ดี Bridgestone สิงห์นะฮะหรือก็จะเป็นในส่วนของ เอ็น เอส ดี เอฟ ด้วย
ครับ
ต้องขอบคุณนะฮะในส่วนของสนามนี้ด้วย ศูนย์ฝึกกีฬามอเตอร์สปอร์ตแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกชลบุรี
ครับเดี๋ยว ณัฐพลคำชูผ่านไปตรงนี้ก็จะเหลืออีกรอบเดียวเท่านั้น
เหลือรอบเดียว
ครับ
เป็นรอบ final เลย
รอบ final แล้ว
อ่า ไม่ได้ battle กับใครเลยนะฮะ
ครับสบายสบายเลยนะพอออกสตาร์ทไปเนี่ย
ไม่มีคู่ battle เลย
พอหลุดออกไปแล้วเนี่ยนะเขาเขาเขาทิ้งคู่แข่ง
เรียกว่าพอเขาไปเนเธอร์แลนด์กลับมาเที่ยวนี้
ดีมาก
ผิดหูผิดตาเลย
ผิดหูผิดตาไปเลยนะ
ผิดหูผิดตาครับ
ก็เนี่ยนะฮะประสบการณ์ของนักแข่งนะครับ
อ่านี่คือ เก้าหนึ่งสี่ นะฮะแม้กระทั่งมัวหมัดอากิฟารี่เนี่ยยังไม่สามารถมาต่อกรเลย
ไม่เลยนะฮะ
อ่าถ้าถ้าจะบอกว่าคนที่น่าต่อกรนั้นน่าจะเป็นอาฟาริซี่คนพี่มากกว่า
ครับ
อ่าอาฟาริซี่นี่ก็ระดับไปแข่งระดับโลกมาแล้วเหมือนกันนะ
เหรอ
จากกู๊ดบอย
อ๋อครับ
เขาก็ไป เอ็ม เอ็กซ์ จี พี มาเหมือนกันนะฮะไปอยู่หลายปีนะหลายปีน่ากลัว น่ากลัว
น่ากลัวมากนะฮะ
นะ เอาแล้วครับ อีกไม่กี่เมตรแล้วนะครับ ป้ายหนึ่งรอบขึ้นมาเนินเบสซับบิเมชั่นครับ แล้วก็มาที่ FMSCT Finish
เนี่ยนะฮะผ่านไปแล้วรอบสุดท้ายแล้วครับ ณัฐพลคำชูนะครับรอบสุดท้ายของเขาแล้วแล้วดูนะคู่ต่อสู้ห่างเลย
ไม่ได้ battle ใครเลย
โอ้โหแบบไปขี่แบบสบาย
เป็นเป็น the winner แบบ สบายใจนะฮะ
ๆไร้คู่ต่อกรเลย
ครับผม
ขี่ดีมากฮะ
มานะ ผ่านมาเรื่อยๆนะตอนนี้
เอ้า มาดูนะครับตอนนี้เหลือไม่ครบรอบแล้วนะครับสำหรับณัฐพลคำชูนะครับ อย่างที่เราได้บอกไปนะครับว่าเขาไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์
อ่าเขาไปฝึกกับมิสเตอร์แจนพจเดมามา
กลับมานี่นะฮะโอ้โห
ขี่ขี่ผิดหูผิดตาเลย
ผิดเลยนะฮะ
อ่าผิดหูผิดตาเลยทีเดียวนะ
ก็ถือว่าไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรียนรู้มา
ครับผม
จากต่างประเทศเนเธอร์แลนด์
อ่า ค่อนข้างที่จะเหนือชั้นนะแม้แต่มูฮัมหมัดอากิฟารีนั้นก็ไม่มาเข้าใกล้เลยนะ
คู่ต่อกรของเขาสมัยก่อนก็จะเป็นพวกพันธการบุญชาลีอะไรต่าง
เพราะว่า อากิฟารีเนี่ยเป็นน้องชายของอัฟริซี่ในปกติเราดูแล้วน่าจะไม่ธรรมดานะ
ครับ
อ่าแต่พอถ้าขี่ในรุ่น junior โอเคเลยแต่พอมารุ่นนี้เนี่ยมาเทียบกับณัฐพลคำจูเหมือนมวยคนละชั้น
คนละชั้นเลย
อ่าเราเราไม่ได้บูลลี่นะ
ฮะไม่ได้บูลลี่แปลว่าอะไรครับบูลลี่
เราไม่ได้บูลลี่ บูลลี่ก็แปลว่าสตรอเบอรี่อ่ะ
อ๋อสตรอเบอรี่
คล้ายๆกัน
ครับผมไม่ค่อยเข้าใจภาษานอกนะฮะ ผมก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจครับ
<laughs> เออทำนองนั้นแหละ
เออเอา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  นั่นแน่มีเสียงสะท้อนจาก
สนสนธยาป่าช้าจีน
สนธยา
เดี๋ยวปัดเหนียว
ก็อย่างน่ารัก
อย่ามาแล้วครับอีกไม่กี่เมตรแล้วครับ ตอนนี้มานะผ่านมาตรงจุดนี้นะฮะลงไปที่อัมพาสตาร์จังเกิล
เอาละครับที่จุด finish ตอนนี้โอ้ครบขวดกำลัง
แล้วก็ขึ้นมาเนินเบสซับลิเมชันครับ
ถือธงมาแล้วครับ
แล้วก็จะมาผ่าน finish ของ FMSCT ธงมักลูกโบกแล้ว เรียบร้อยไปครับจาก ที อาร์ ทีม ที อาร์ Insulation สำหรับณัฐพลคำชูครับและอันดับที่สองครับ
ยัง
เรามาดูฮะ
ยังไม่มา
ยังไม่มาจะพูดให้ฟัง
ครับมาแล้ว
ว่าเป็น มูฮัมหมัดอากิฟาลีจากฟิลิปจากอินโดนีเซียฮะจากกู๊ดบอยทีม และอันดับที่สามครับ เป็นหมายเลขสามน้องโน่
อนุกูลวิบูลย์สิริชัยจะมาแล้ว
สกลนคร ลูกชายช่างน้ำ
มาแล้ว
หมายเลขสามอนุกูลวิบูลย์สิริชัยและอันดับที่สี่ครับขยับเข้ามาเป็นชยางกูลโกษาจันทร์นะ แล้วก็พนักงานบุญชาลีครับ เข้ามาเป็นที่ห้าเก็บคะแนนสะสมไปอิ่มแป้เลยแม่บอกอิ่มแป้อิ่มแป้ไม่บาดเจ็บก็ดีใจแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปพบกับผู้นำรายการก่อน
สบายเลย ครับ เรายังไม่ไปได้ไหม
ไม่ไปไม่ได้
เอาไปก็ไปเถอะไปเดี๋ยวมาเจอกันอีกสักครู่หนึ่งครับ
โอเคเดี๋ยวพบกันครับ ต้อนรับกลับมาที่ศูนย์ฝึกกีฬามอเตอร์สปอร์ตแห่งประเทศไทยภาคตะวันออกจังหวัดชลบุรีนะครับของอำเภอห้วยใหญ่นะครับหรือว่าศูนย์ฝึกกีฬานะฮะ ก็เรียกว่าเป็นของในส่วนของการกีฬาประเทศไทยที่เรานะครับมาในการแข่งขันของ FMSCT Thailand Motocross สองพันยี่สิบห้า นะครับโดยได้รับเกียรตินะฮะในช่วงของพิธีมอบรางวัลนะฮะจากคุณพุทธินัทสินทรัพย์นะฮะ Product Product Specialist Bridgestone Motor Thailand บริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตจำกัดนะครับเรียนเชิญมอบในตำแหน่งที่ห้าสำหรับหมายเลขสิบเจ็ดครับวันนี้ไม่แลกเลยนะสำหรับพนักงานบุญชาลี
พรุ่งนี้
ฮอนด้าเอเชียบ่อวิน พี ที ที ลูบิแคนสระแก้วครับ เงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาประเทศไทย สองพัน บาทมอบให้ด้วยนะครับ และตำแหน่งที่ สี่ นะฮะหมายเลข สองสามเก้า เป็นของชยางกูล โกษาจันทร์ครับ เค พี Service ซินวล็อกเลย ไอ อาร์ ซี ดี ดี สัญญาทีมจังหวัดเลยฮะโล่เกียรติยศพร้อมเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติ สองพัน บาทนะการกีฬาประเทศไทยนะมอบให้ด้วยพร้อมกับอิเดมิสึนะสเปรย์และตำแหน่งที่สามนั่นก็เป็นของน้องโน่หมายเลขสามอนุกูลวิบูลย์สิริใจครับ ดับเบิลยู อาร์ ซี วลิตคอนกรีเซียนิโก้ เค เอส คอเซตอิเดมิสึสกลนครนะฮะ ก็รางวัลรับเช่นเดียวกันนะฮะพร้อมเงินรางวัลกองทุนนะครับ รองชนะเลิศนะครับเป็นของ เก้าหนึ่งสี่ ครับมูฮัมหมัด อาร์เซนิโออากิฟลีจากทีมกู๊ดบอย เอ็ม เอ็กซ์ ทีมอินโดนีเซีย แม่เป็นสนามแรกนะของอากิฟลีนะครับ และตรงนี้สำหรับรางวัลชนะเลิศนะครับ เป็นของหมายเลขสิบเก้าณัฐพลคำชู
โอ้ผิดหูผิดตาจริงๆนะฮะ
ทีอาร์ทีมอีเดมิเสือชลบุรีเงินรางวัลกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาประเทศไทย หกพัน บาทพร้อมโล่เกียรติยศและน้ำมันเครื่องอีเดมิสึฮะแล้วก็เงินรางวัลทั้งหมดทั้งสิ้นนะฮะตอนนี้หันมาทางนี้น้องไก่นี่เลยฮะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาททั้งหมดเจ็ดรางวัลปรบมือ ยินดีด้วยนะครับ ขอบพระคุณนะในส่วนของคุณพุทธินัทสินทรัพย์ครับ Product Specialist Bridgestone Moto Thailand บริษัทเพชรแม็กมอเตอร์สปอร์ตจำกัดครับ ให้เกียรติมอบรางวัลครับ